อ่ะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดต การทำทำบัตรหน้ากากให้วิ่งตามเส้นนะครับนะ อ่ะอันดับแรกเดี๋ยวเราไปเอาลายเรามาก่อน ลายหน้ากากนะ ลองลองทำกันดูนะครับนะ ผมว่ามันก็ช่วยให้เรา สบายขึ้นนะครับนะ แล้วงานมันก็ออกมาพวกโค้งตามเส้นตามอะไรมันก็จะ ดูสวยงามกว่านะ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ อ่ะอันนี้คือสมมุติว่าหน้า อันนี้คือหน้างานปกติเรา contour ปกติแล้วนะ จากนั้น ให้เรามาที่ Effect นะครับนะ มาที่ Haptic Media นะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ ต้องลองทำแล้วก็เซฟดูนะครับนะ อ่า อย่างที่ผมทำทำไว้แล้วเนี่ย ลองดู อันดับแรกเราก็ เอา วงกลมมาสักวงหนึ่ง สี่ห้า มานี้ครับนะงานคืองานจริงเรา นี่ก็ขยายออกไป ห้ามิลเลยนะนะ ห้ามิล อันนี้คือหน้ากากแล้วนะครับ จากนั้นให้เราทำเส้นวิ่ง แบ่งครึ่งนะครับ ขยายออกไปอีก สองจุดห้า เพื่อที่จะให้ลายมันวิ่งนะครับนะ อ่ะ นี่เรามา ลอง ไปที่ Arctic Media ที่ผมเซฟไว้แล้วนะครับ ถ้าใหม่ๆเนี่ยมันมันเยอะมันจะหายากหน่อยนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวจะมี เทคนิค อีกอย่างนึงนะที่เราจะหางานได้ง่ายขึ้น อืม อันนี้ก็นะครับนะ ให้มันวิ่งแบบนี้เนาะ ลายไทย แต่สังเกตว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันจะวิ่งกลับหัวกันนะครับนะ มันจะวิ่งกลับหัว สลับกันนะ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เราก็สามารถเพิ่มเส้นตรงนี้ได้นะ อ่า ให้มันใหญ่ขึ้น นี่มันใหญ่ขนาด นะครับ เพิ่มตรงนี้เนาะ อ่ะ เราก็ได้ลาย แบบ ครับเนี่ยแล้วมันก็จะวิ่งให้เราโค้งตามสวยงามตามนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะเบรกแล้วก็มาตัดออกก็ได้นะ เบรกเส้นมา เสร็จแล้วก็ตัดทิ้งไปตัดลายออกด้วยก็ได้นะนะจะเอาหัวสิงอะไรมาใส่ คราวนี้เรามาจะมาลองทำแบบลาย นอกจากลายแบบนี้ดิ เอาลายแบบ อ่ะ ลายนี้เนาะ อืม เราก็ แบ่ง ก๊อปมานะครับนะ ก็คือถ้าเราจะทำลายไอ้ ให้มันวิ่งตามเส้นเนี่ยเราก็ควรจะ ทำให้มันเป็นเส้นตรงนะครับนะ ให้ลายมันเรียงมาตรงๆกันแบบนี้ครับ เห็นนะครับนะ ให้ลายมันอยู่ประมาณเส้นตรงแบบนี้เนาะ เอาไกด์ไลน์มาด้วยก็ได้ รวมกรุ๊ปก่อนก็ได้ครับจะได้ง่ายๆนะ แล้วเคาะไป ถ้าจะให้ดีเนี่ยให้มันอยู่แนวเดียวกันกับเส้นเนี่ยนะ อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เสร็จแล้วเราก็ copy มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อ่า mirror กลับมา สมมติว่าผมจะเอาลายนี้นะนะ จะสร้างลายนี้ขึ้นมา ดูให้มันเท่ากันอ่าหรือเราจะ อ่าถ้าเราสมมุติว่ามันไม่เท่ากันเงี้ยเราจะลากคุม แล้วก็กดตัว B ก็ได้นะครับกดตัว B ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นไป center กันเลยนะครับ ตัว B ที่แป้นโน้ตบุ๊กเรานี่แหละนะครับ อ่ะจากนั้นเราก็มารวมกลุ่มนี้เป็นกลุ่มอีกอ่าเป็นกลุ่มหนึ่งเสร็จแล้วก็ใส่สีเข้าไปครับ อ่าต้องใส่สี อ่าสีฟ้าแล้วกัน จะได้หาง่ายๆนะครับตรงนี้เนาะจากนั้นเราก็มากด save ตรงนี้ครับ โอเคบัตรนะครับนะ ก็ใส่ชื่อไป อันนี้เอา สองสองสี่ สี่แล้วกัน save นะครับนะ อ่าพอกด save ปุ๊บ งานเราก็จะมีงานในตรงนี้ละ อ่าแล้วก็เรามาลองใช้ใช้ของเราดูนะครับ วงกลมสักวงหนึ่ง ไอ้พวกเสมาพวกอะไรมันก็วิ่งให้เหมือนกันนะครับนะแต่มันน่าจะอาจจะได้ลองลองทำดูก่อนนะนะ อาจจะได้แก้ไขนิดนึง อ่ะนี่ก็ขยายออกไป เหมือนเดิม ถ้าใครจะเอาหน้ากากสี่มิล ก็ได้เหมือนกันนะครับนะ อันนี้ขยายห้ามิล สี่มิลเส้นกลางเราก็สองมิลเราไปคำนวณเอานะครับนะ ถ้ามันไม่กลางเราค่อยลดเส้นลดอะไรเอานะครับนะมันไม่ได้แน่นอนอะไรตรงนี้ ให้ไปลองทำใช้ดูนะครับถ้าท่านทำแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเข้าใจกันนะครับ เผื่อลูกค้าเจ้าอื่นมาเนี่ยเราก็เอาลายเดิมเราก็ได้นะ ไม่ต้องสร้างลายใหม่นะ ลูกค้าคนละเจ้านะ จะได้ save ประหยัดเวลาเรานะ อันนี้ผมก็จะขยายออกอีก สองจุดห้า ครึ่งหนึ่งนะ เอาไว้สำหรับให้มันวิ่ง ทำไปทำมาก็จะเออแล้ว แต่ว่าเส้นเนี้ยถ้ามันเป็นเส้นที่เราดึงมาจากเครื่องมือนะครับนะ เครื่องมือสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ยเราจะไม่แก้เราจะแก้ไขไม่ได้ใช่ไหม นะครับเราจะมาเพิ่มจุดมา ดัดโค้งดัดอะไรมันไม่ได้ ให้เราไปที่ Shape Tool เหมือนเดิมนะสังเกตว่าเส้นมันจะเป็นเส้นสีเหลืองอย่างนี้นะครับนะ ให้เราคลิก ขวานะครับ แล้วก็มาแก้ตรงนี้เนาะ convert to curve นะครับ คลิกเข้าไปอ่าเส้นมันก็จะกลายเป็นเส้นสี สีส้มเหมือนที่เราดับมือแล้วนะครับ จากนั้น เราจะไม่เอาให้ไม่ให้มันวิ่งรอบนะครับนะ อ่านี่ผมจะไม่วิ่งให้มันวิ่งรอบผมจะให้มันวิ่งแค่ครึ่งเดียวนี่แหละ อ่า เพิ่มจุดเข้าไป เพิ่มจุดนะครับเพิ่มจุดแล้วกัน ขยับมานิดนึงเมื่อกี้อ่าเพิ่มจุดจากนั้นเราก็ ลากคุมแล้วก็เบรกแล้วก็ delete ทิ้งครับ เราจะให้มันวิ่งแค่ครึ่งเดียวอย่างนี้นะครับส่วนในลายตรงนี้เราก็จะเอาหัวสิงมาใส่หรือว่า อาจะเอาแบบแกะสลักลายนูนอะไรก็ได้นะทำแบบนี้ลองทำดูนะครับนะ อ่ะคราวนี้ผมก็จะเอาลายนี้แหละให้มันวิ่งแค่ครึ่งเดียวนี้ แล้วก็ไปที่ Arctic Media แล้วก็มาลองไล่ดูนะครับว่าลายเรามันอยู่ตรงไหน อ่าเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้ว อืม อ่านี่นะครับเมื่อกี้ผมใส่สีฟ้าไปนี่ก็อันนี้นะครับ แล้วก็ double เลยเห็นไหมครับ ลายมันก็จะวิ่งให้เราแบบเท่าๆกันนะนะ จากนั้นเราก็มาแก้ตรงนี้มันใหญ่ไปเราก็มาแก้ให้มันตรงนี้ให้มันเล็กลงหน่อย อ่าเห็นไหมครับ ลายมันก็จะวิ่ง ได้ balance กันนะครับประมาณนี้ครับ อันนี้ทำดูคร่าวนะครับเราอยากจะเอาลายไหนใส่ไปเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดเบรก นะครับ แล้วก็ลบเส้นนี้ทิ้งไปเส้นที่เราให้มันวิ่งนะ ครับ ลองทำดูนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะวิ่งเท่าๆกันเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่เราวางลายตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เอาหัวสิงมาใส่เอาลายอื่นมาใส่ก็ได้นะครับ ลองไปทำดูกันนะครับนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคราวนี้พอเรามีเริ่มมีงานในตรงนี้แล้วเนี่ย เราเริ่ม save save ไว้หลายๆอันสักสิบชิ้นแล้วสมมตินะให้เรามามาที่เราไม่ต้องเข้าเอฟเฟกก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปที่เอฟเฟกเรามาที่ตรงนี้ก็ได้ครับเครื่องมือตรงเนี้ยตัวที่ ใต้ pen เราเนี่ยนะครับนะ มันก็เป็น Active Media เหมือนกัน อ่าเราลองคลิกดูปุ๊บอ่าเห็นไหมครับว่ามันจะมาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้เราแล้ว ให้เราเลือกที่ custom นะครับนะ มันจะมีหลายอย่างนะให้เราเลือก custom custom เนี่ยก็คือ ตัวที่เรา save ไว้แหละมันจะมารวมกันอยู่ตรงนี้มันก็จะหางานง่ายขึ้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยที่ผม save ไว้นะครับ เราไม่ต้องมาไล่หาตรงนี้ละ นะครับถ้าเรามาตรงนี้มันจะมีลายที่มากับเครื่องด้วยครับมันเยอะ บางทีมันจะหาไม่ค่อยเจอนะ นะครับ คราวนี้พอเราเริ่มมีงานเยอะแล้วเนี่ย เราก็สามารถมาเลือกไอ้นี่เลย Active Media Tool ตรงนี้นะครับนะ มันก็จะขึ้นมาให้เราตรงนี้สมมติว่ามันไม่ขึ้น custom เราก็มาเลือกกันตรงนี้เอานะครับนะ ปุ๊บอ่าคราวนี้ลายที่เรา save ไว้เนี่ยมันก็จะมาตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ นะครับ เนาะประมาณนี้นะเนี่ยเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ อ่าเราจะเอาลายไหนลายไหนนะ สมมติว่าสี่เหลี่ยมมา เรามาที่ตรงนี้ปุ๊บอ่าตรงไหนเรา save ไว้อาจจะใส่ลายอะไรไป นะครับมันก็จะวิ่งให้เราอย่างนี้เลยนะ นะครับ นะครับ ลองทำดูกันนะครับอ่าห้าเหลี่ยม อ่าลองไปที่ตรงนี้อ่าเราไม่ต้องมาไล่หาตรงนี้แล้วเพราะว่าเรามี ตัวที่เรา save ไว้แล้วนะครับนี่ครับ อืมอืมมันก็จะวิ่งให้เราเลยนะครับ อ่าไปลองทำกันดูนะครับนะถ้าทำไว้หลายๆชิ้นเนี่ยมันก็จะ สะดวกประหยัดเวลาเรานะครับไม่ต้องมานั่งไล่หมุนทีละตัวนะ โอเคนะครับ